ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าครับอยู่คอกแพะ อ้ายอุ้ยนะครับ บ้านห้วยหว้า ตำบลโนนฆ้อง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นนะครับ มื้อนี้ผมสิมา นอกจากสิเว้าเรื่องแพะแล้ว ผมสิมาเว้าเรื่องถึงเรื่อง การตั้งชื่อแพะ แล้วก็ เรื่อง มาร์คที่ผลิตอันนี้เนาะ เอ้ย ที่เป็นเจ้าของ Facebook เนาะ มาร์คออกมาบอกว่า แพะของมาร์คนี่ ชื่อบิตคอยน์พะนะ อันนี้บ่รู้จริงเท็จแค่ใดเนาะ ผมอ่านมาจากในเว็บ บัดนี้ผมก็เลยว่า ห่วย แพะของมาร์ค ชื่อบิตคอยน์ แพะของผมสองตัวนี้ ผมก็สิได้ชื่อแล้วเนาะครับ สองตัวนี้ ตัวสีขาวล้วนน้อยๆ เห็นบ่ ตัวอยู่ข้างหลัง ชื่อบิตคอยน์ แล้วก็ตัวอยู่ข้างหน้าน่ะย่างนำน่ะ ชื่อบิตคอยน์แคทเนาะครับ บิตคอยน์ เอ้ย เนี่ย อันนั้นบิตคอยน์ แล้วนำบิตชื่อบิตคอยน์แคท บิตคอยน์กับบิตคอยน์แคทนี่ เป็นเหรียญ เป็นสกุลเหรียญดิจิตอลนะครับ คือตอนนี้ผมเทรด Bitkub อยู่ บิตคอยน์ก็ ครองมูลค่าตลาดอันดับหนึ่งของเหรียญคริปโตในตอนนี้นะครับ บิตคอยน์แคทนี่ ก็ บิตคอยน์แคท ก็ มันก็อิหยังล่ะ ผมก็บ่แน่ใจแต่ว่า ผมว่ามันคล้ายๆกัน เพราะว่าแพะเรามันแฝด ถ้าผู้ใดอยากรู้ เรื่องคริปโตเหรียญคริปโตนี่เพิ่มเติม สกุลเงินดิจิตอลนี่เพิ่มเติม เดี๋ยวผมสิถิ่มลิงก์ไว้ให้เนาะครับ ผมเทรด Bitkub อยู่ นี่บ่ได้เชิญชวนนะครับ เป็นเว้าสู่กันฟัง นั่นล่ะ ของมาร์ค มาร์คก็มีแพะชื่อบิตคอยน์ว่าซั่น ของเราก็สิมีคือกัน แล้ว ก็สิมี ผมสิเอาทุกเหรียญเลยนะครับ ที่ผม เทรดที่ผมถืออยู่เนี่ย เอามาตั้งชื่อแพะ Ethereum ก็สิมี แต่ว่า คิดอยู่ว่าตัวใดสิชื่อ Ethereum เพราะว่า มัน ที่สิตั้งชื่อก็คือสิตั้งตัวแม่เนาะครับ เพราะว่าตัวแม่สิอยู่นำเราโดน ตัวผู้นี่ มันสิอยู่นำเราบ่โดน เพราะว่าตัวผู้นี่เราก็ต้อง ขายเนาะครับ ขายเป็นแพะขุนเพื่อ ประทังชีวิตเรานะครับดำรงชีวิตเรา นั่นละตัวแม่ก็สิเป็นสกุลเหรียญที่ผมถือ ตอนนี้ก็มี สองตัวเนาะครับที่จริงผมถือไว้หลายเหรียญแต่ว่าที่ผมคิดออกตอนนี้ก็คือ เอาเหรียญต้นกำเนิดเนาะครับบิตคอยน์ ก็อีขาวล้วนชื่อบิตคอยน์เพราะว่า มันเป็น original นะครับ ของเหรียญ ก็บิตคอยน์แคชนี่ถูกพัฒนาต่อยอดมาประมาณนั้นล่ะ เอาละบ่เป็นสาระสำคัญสาระสำคัญเราก็คือว่า เราต้องตามเทรนด์จักหน่อย ผู้ใดว่ามันบ่กินน้ำเบิ่งดูมันกินน้ำบัวควาย เบิ่งหนึ่งน่ะ มื้อวานนี้บ่ได้ปล่อยเนาะครับเพราะว่า อีน้ำตาลมันกินมื้อก่อนนี่ มันกินมื้อก่อนท้องไข่แรง ผมว่ามันสิท้องอืดอยู่เพราะว่ามันย่างกลับเองเลย มื้อนี้มันเริ่มดีขึ้นพู้นน่ะอีน้ำตาล ไปไกล มันเริ่มดีขึ้นแล้วผมก็เลย ได้ปล่อยนะครับ เป็นหยังผมคือว่าดีขึ้น มันท้องแบนแล้วท้องแวบแล้ว ก่อนหน้านั้นท้องมันไข่สองข้างเลย เขาว่ากระเพาะสัตว์ซุมนี้มันสิอยู่ข้างซ้ายเนาะ ผมสังเกตเบิ่งก่อนสิกินเนี่ยกระเพาะข้างซ้ายท้องข้างซ้ายฝั่งซ้ายมันสิแบน มันสิแบนทั้งสองข้างล่ะแต่ว่ามันกินไปสักพักหนึ่งท้องข้าง ซ้ายที่เป็นกระเพาะมันเนี่ยมันก็สิไข่ขึ้น มันไข่ขึ้นเพราะว่ามันกินอาหารเข้าไปเนาะ บัดนี้อีน้ำตาลกว่าผมสิว่ามันท้องอืดนี่ มันบ่แม่นที่แรกมันไข่ข้างเดียวเดะมันกินไปอีกสักพักหนึ่งจักชั่วโมงหนึ่งนี่ มันไข่ทั้งสองข้างเลย มันไข่ดันออกทั้งสองข้างเลย แล้วผมสิเอาไปให้เบิ่งบักบัลลังก์เงิน เนี่ยอันนี้ท้องข้างขวา ท้องข้างขวานี่เห็นบ่มันยังแบนอยู่ เห็นบ่ เป็นหลุบเข้าไป กระเพาะมันบ่ได้อยู่ทางนี้เนาะ กระเพาะมันอยู่ทางซ้าย เนี่ยเห็นบ่ มันไข่มันเริ่มไข่ขึ้นจักหน่อย ก่อนออกมาเลี้ยงน่ะ มันหลุบคือกัน ตอนนี้มันไข่ขึ้นแล้ว เห็นบ่ อีน้ำตาลก็เป็นแบบนี้แหละ เนี่ย แต่ว่ามื้อก่อนน่ะ มันไข่ทั้งสองข้างเลย การสังเกตของผมเนาะ ก็คือ มันก่อนเลี้ยงเนี่ย มันสิแวบทั้งสองช่วงเลย ท้องมันน่ะ มันสิแวบทั้งสองข้าง พอมันกินได้ 2 ชั่วโมง อันนี้สำหรับคอกผมเนาะ กินได้ 2 ชั่วโมง ท้องข้างซ้ายกระเพาะมันสิใหญ่ขึ้น ช่วงมันสิบ่หลุบ แล้วพอกินไปอีกสักพักหนึ่งจักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ตีไปว่าเป็น 3 ชั่วโมงเนาะ กระเพาะอยู่ข้างซ้ายเนี่ย ผมคิดว่าเนาะ มันสิดันมาให้ข้างขวานี่ไข่ทั้งสองข้าง ตอนนี้บัลลังก์เงินกำลังกินน้ำ ผู้ใดว่ามันบ่กินน้ำมึงเนาะ นั่นล่ะ ผมก็เลยคิดว่า อย่าให้เกิน 3 ชั่วโมงไป คันซั้นมันสิท้องอืด เกือบมันตายแล้วอีน้ำตาล นี่ อันนี้ลูกอีน้ำตาล ตัวผู้ ผู้ใดสนใจก็สะกิดมาได้ครับ โอ้ ไปแล้วครับ นั่นละ มื้อนี้ก็มีชื่อแล้ว บิตคอยน์กับบิตคอยน์แคช ตั้งชื่อแพะ เดี๋ยวผมก็สิตั้งไป มันมีหลายสกุลเงินอยู่ แล้วผมสิทิ้งลิงก์ไว้ให้ ผู้ใดสนใจศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าสิไปเทรด เป็นแนวทางนะครับ บ่ได้เชิญชวน